ตัวนี้นะครับเป็นชุดควบคุมประตู interlock แบบสามชั้นนะฮะ ผมจะต่อ Input ที่เป็นสวิตช์ ที่เป็นสวิตช์หน่วงเวลาเนี่ยนะฮะ ไว้สามแบบนะฮะแบบแรกก็คือเป็น สวิตช์แบบธรรมดาเลยแบบกดติดปล่อยดับนะฮะ เห็นไหมฮะกดปุ๊บ channel หนึ่งทำงานนะฮะ channel หนึ่งก็คือเป็นไฟ สีแดงนะครับ แล้วก็เป็น no touch switch แบบที่สองนะฮะอันนี้ต่ออยู่กับ channel สอง นะฮะรีเลย์สองทำงาน channel ที่สามเนี่ยผมใส่เป็น countdown timer นะฮะตั้งเวลาไว้ยี่สิบวินาที หลังจากที่เรากดสวิตช์ trig เนี่ย เห็นไหมฮะ ระบบทำงาน ประตูอื่นๆไม่สามารถเปิดได้นะฮะ กดสวิตช์อื่นจะไม่สามารถเปิดได้จนกว่าเวลาจะหมดนะฮะเห็นไหมฮะ รีเลย์อื่นรีเลย์สามจะล็อกอยู่เห็นไหมฮะ รีเลย์สามก็คือไฟสีแดงตัวที่สาม จะล็อกจนกว่าเวลาหมดนะฮะเวลา timer หมดเนี่ยตัวอื่นถึงจะเปิดได้นะฮะตัวที่สองเห็นไหมฮะ เดี๋ยวสองเปิด ตัวที่หนึ่งเป็น exit switch นะฮะ เปิด แล้วก็ หลัง ก็คือ output เนี่ยจะทำงานได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ output เดียว เวลา output แรกทำงาน output ที่สองที่สามก็จะถูกล็อกไม่ให้เปิดนะฮะไม่ให้ทำงานนะทำงานได้นะครับ เห็นไหมสวิตช์ สวิตช์ push button อาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะ นี่เห็นไหมผมกด no touch switch มา ทำงานแต่ว่า output ไม่ทำงาน output ถูกล็อกอยู่นะ เห็นไหม รอให้ timer หมดเวลาซะก่อนนะฮะ output อื่นถึงจะทำงานได้นะฮะ output พวกนี้คือเราก็ไปต่อกับ solenoid solenoid ล็อกประตูหรือไม่ก็ อี เอ็ม ล็อกนะฮะ จะใช้ เอ็น โอ หรือ เอ็น ซี ก็แล้วแต่คุณสมบัติของอุปกรณ์ล็อกนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแผงวงจรนะฮะ ควบคุมแบบสามประตูสามชั้นนะฮะ ในตรงส่วนนี้ จะเป็น door sensor นะครับสำหรับเซนเซอร์ว่าประตูเนี่ยถูกปิดลงหรือยังนะฮะตัวนี้สำคัญนะครับจะเป็นตัว สำหรับบอก status ของประตูแต่ละประตูนะฮะเนี่ยตัวนี้เห็นไหมฮะ อย่างเนี้ย จะกดได้แค่เปิดได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะฮะจะติดได้แค่ ถึงแม้ว่า Input ทั้งสามอันเนี่ยจะจะถูกทำงานหมดนะฮะถ้าทำงานนี่คือไฟเขียวจะดับนะฮะแต่ว่า Output เนี่ยจะติดแค่ หนึ่งจุดเท่านั้นนะฮะหนึ่ง channel เท่านั้น channel ที่ เปิดก่อนหรือไม่ก็ทำงานก่อนจะจะทำงานเลยเอ้ยจะทำให้ Output channel นั้นทำงานนะฮะ เห็นไหมฮะผมกด เห็นไหมฮะแล้วแต่ว่าเรากดตรงไหนก่อนนะฮะ อันนี้คือจำลองว่าเราเป็นการเปิดประตูนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แบบ เอ็น ซี นะฮะ ตรงประตูเนี่ยเราก็ใส่เป็น reed switch ไว้ที่เหนือประตู เวลาประตูถูกเปิดออกเนี่ย มันก็จะ contact จะจากนะฮะ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น อี เอ็ม ล็อกนะฮะ หกร้อย ปอนด์นะครับ ผมต่อไว้ สาม จุดนะฮะ